อดีตทหารพรานเนี่ยที่มันเคยไปรบช่วยเหลือประเทศชาติมาตกระกำลำบากนะมาตั้งบริษัทรักษาความปลอดภัยเนี่ย <laughs> พวกนี้ใจแม่น 100% คือบริษัทรักษาความปลอดภัยใครที่จะโดนขู่ฆ่า สมมุติว่าภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสาน ให้ แต่ต้อง ผมจะคุ้มครองเฉพาะคนดีนะ ผมก็ส่งไปเลยเนี่ย อดีตทหารพราน บัณฑิตคำศรีเมืองให้ไปดูแล เฒ่าแก่คนนี้หน่อยมันก็ใครเข้ามามันหงายท้องมาเนี่ย นะ ดีกว่าไปปล่อยให้เขา ลบ แล้วมาลำบากต้องไปขับวินมอเตอร์ไซค์ ชีวิตลำบากลำบนนะมา เขาทำเพื่อประเทศชาติมาเยอะ ค่าตอบแทนก็น้อย มา
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ทุกท่านพบกับผมนนท์ นาวินอีกเช่นเคย ในรายการเรื่องเล่าจากสนามรบ เราก็มาพบกันเป็นประจำในช่วงบ่ายๆของทุกวัน สำหรับคลิปนี้ก็จะมาเล่าเรื่องราววีรกรรมของพี่น้องทหารพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัย เพราะว่าในรอบหลายวันที่ผ่านมานะครับก็ มีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งก็คือท่านพลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษร ท่านก็ได้บอกเล่าเรื่องราววีรกรรมของพี่น้องทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยนะครับบอกว่าเก่งกล้าสามารถ จิตใจเกินร้อยว่าอย่างนั้นท่านก็ได้ยกย่องชมเชยนะครับ หลังจากที่คลิปของท่านนะครับก็ได้ออกเผยแผ่สู่สาธารณชนนะครับไม่ว่าจะเป็น TikTok เป็นเพจเป็นเฟซเป็น YouTube ห้องไลน์ต่างๆนะครับก็มีการแชร์คำพูดของท่านเนี่ยออกไปนะครับก็ทำให้พี่น้องทหารพรานหลายๆท่านหลายๆกรมกองไม่เฉพาะทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยทหารพราน ในพื้นที่กองทัพภาคที่1กองทัพภาคที่2กองทัพภาคที่3กองทัพภาคที่4เขาก็มีขวัญและกำลังใจที่ดีขึ้น หลังจากนั้นท่านพลตำรวจโทเรวัชท่านก็ได้พูดถึง อาสาสมัครทหารพราน บัณฑิตคำศรีเมืองนะครับบอกว่าหลังจากที่ลาออกจากราชการทหารพรานมาแล้ว ก็มาประกอบอาชีพขับวินมอเตอร์ไซค์หรือว่าขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างนั่นเองนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องบอกตรงๆนะครับว่าผมนนท์ นาวินก็ไม่เคยมีโอกาสได้รู้ว่าพี่บัณฑิตคำศรีเมืองสังกัดกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่920อินทรีเหล็กเนี่ยไปมีอาชีพขับวินขับ รถมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับก็เพิ่งได้รู้จัก ปากคำของท่านพลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษรนั่นเอง นะครับเมื่อนะครับได้ยินข้อมูลที่ ท่านพลตำรวจโทเรวัชท่านพูดจากนั้นผมก็ได้โทรศัพท์นะครับก็โทรไปหาพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องทั้งหลายถามว่าอาสาสมัครทหารพรานบัณฑิตคำศรีเมืองปัจจุบัน ทำอาชีพอะไรอยู่ที่ไหนนะครับซึ่งคำตอบที่ผมนนท์นาวินได้รับนะครับ เพื่อนๆก็บอกว่าตอนนี้อาสาสมัครทหารพรานบัณฑิตคำศรีเมืองเนี่ยเขามีอาชีพขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ว่าอย่างนั้นนะครับนอกจากนั้นนะครับก็ได้เขาเรียกรับเชิญจาก ยูทูบเบอร์เนี่ยช่องต่างๆนะครับไม่ว่าจะช่องของ คงกระพันแสงสุริยะนะครับหรือว่า ครูหนุ่มอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อีกหลายช่องนะครับเขาก็มีการเชื้อเชิญนะครับให้ไปถ่ายทอดบอกเล่าความเป็นมาในระหว่างการสู้รบของพี่น้องทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยใช่ไหมจากนั้นท่านบัณฑิตคำศรีเมืองนะครับก็ได้ บอกเล่าความเป็นมาเรื่องราววีรกรรมของพี่น้องทหารพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัยก็ทำให้ สาธารณชนพี่น้องประชาชนพี่น้องเยาวชนรุ่นหลังๆเนี่ยเขาก็ได้รับรู้เรื่องราวความเป็นมาของทหารพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัยปัจจุบันนะครับก็ต้องยอมรับว่า ยูทูบเบอร์ที่นำเรื่องราววีรกรรมของพี่น้องทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยมาตีแผ่นะครับก็จะมีช่องใหญ่ๆอยู่3ช่องนะครับก็คือช่องของผมนนท์นาวินพลานไพร Channel หรือว่านนท์นาวิน Channel แล้วก็กรกฎเกตแก้วแล้วก็พี่บัณฑิตคำศรีเมือง นะครับจากนั้นก็จะมี ช่องของอาจารย์โตใช่ไหมแต่ว่าอาจารย์โตเนี่ยเขาอยู่ที่ชค514หรือที่เรียกกันเต็มๆก็คือชุดควบคุมและประสานงานโครงการ514ภารกิจของเขานะครับคือปราบปราม ขุนสา ราชายาเสพติดโลกนั่นก็คือภารกิจของชค514หรือว่าชุดควบคุมและประสานงานโครงการ514เอ้าแล้วฐานพรานจู่โจมชค513ค่ายปักธงชัยล่ะนะครับจริงๆแล้ว ฐานพรานจู่โจมชค513ค่ายปักธงชัยก็มีชื่อเรียก อย่างเป็นทางการเต็มๆว่า ชุดควบคุมและประสานงาน โครงการ513ภารกิจในช่วงนั้นนะครับหลังจากที่เขาเรียกเปิดโครงการทหารพรานขึ้นมาก็คือในช่วงปีพ.ศ. 2521 เนี่ยภารกิจจริงๆก็คือปราบปรามกวาดล้างทปท.หรือว่าทหารปลดแอกแห่งประเทศไทยหรือว่าคนของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนั่นเอง นะครับภารกิจจริงๆในช่วงนั้นเป็นอย่างนั้นแต่ว่าในช่วง การเวลาต่อมาก็คือปีพ.ศ. 2527 28 29 30เนี่ยกองกำลังทหารเวียดนามเขาได้เคลื่อนกำลังเข้ามาตามตะเข็บชายแดน อีสานใต้ก็คือบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็อุบลราชธานีนะครับทำให้ทางราชการกองทัพบกเนี่ยนะครับนำทหารพรานเนี่ยเข้าไปประจำการตามตะเข็บชายแดนแล้วก็ในพื้นที่อำเภอตาพระยา อำเภออรัญญประเทศกิ่งอำเภอคลองหาด จังหวัดปราจีนบุรีในอดีตปัจจุบันก็เป็นจังหวัดสระแก้วใช่ไหม ส่วนในพื้นที่อำเภอโป่งน้ำร้อนออกไปทาง ชายแดนจันทบุรีตราดเขาก็จะมีทหารพราน หน่วยนาวิกโยธินปฏิบัติภารกิจอยู่นะครับก็จะบอกให้นิดนึงนะครับในยุคนั้นสมัยนั้นก็จะมีกองกำลังทหารพรานอยู่3ส่วนส่วนหนึ่งก็คือกองกำลังทหารพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัย ปฏิบัติภารกิจขึ้นตรงกับกองทัพบก 2 อาสาสมัครทหารพรานของหน่วยนาวิกโยธินปฏิบัติภารกิจขึ้นตรงกับกองทัพเรือนั่นเองนะครับแล้วก็จะมี ทหารพรานประจำถิ่นก็คือทหารพรานในพื้นที่กองทัพภาคที่1กองทัพภาคที่2กองทัพภาคที่3กองทัพภาคที่4อันนี้นะครับพวกเราก็จะเรียกกันว่าเป็นทหารพรานประจำถิ่นนะครับในช่วงนั้นนะครับไม่ว่าจะประจำถิ่นหรือไม่ประจำถิ่นนะครับการสู้รบเนี่ยโหพี่น้องนะครับดุเด็ดเผ็ดมันในแต่ละพื้นที่กองทัพภาคไม่ว่าจะพื้นที่กองทัพภาคหนึ่งนะครับก็คือในพื้นที่ชายแดน ด้าน จังหวัดปราจีนบุรีนะครับแถบนั้นนะครับในพื้นที่จันทบุรีในพื้นที่จังหวัดตราดพวกนี้มันอยู่ในพื้นที่ของกองทัพภาคที่1กรุงเทพอย่างเงี้ยกาญจนบุรี แถบเนี้ยราชบุรีสุพรรณบุรีพวกนี้นะครับก็อยู่ในพื้นที่กองทัพภาคที่1แล้วเขาก็เปิดแผนยุทธการแล้วเขาก็จะเอากำลังพลทหารพรานของเขาเนี่ยเข้าไปปราบปรามกวาดล้าง นะครับกองทัพภาคที่2ก็เหมือนกันนะครับเขาก็เปิดแผนยุทธการปราบปรามผกคนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่เขตงานอีสานใต้หรือว่าเขตงาน205 207นะครับด้าน อำเภอปากช่องเทือกเขาใหญ่เทือกเขากำแพงเทือกเขาแผงม้านะครับอำเภอปักธงชัยหรือว่าอำเภอวังน้ำเขียวในปัจจุบันนี้แหละแล้วก็ขยับไปที่คอนบุรีขยับไปที่เสิงสางพวกนี้นะครับเป็นพื้นที่ของกองทัพภาคที่2แล้วก็บุรีรัมย์นะครับแถบอำเภอบ้านกรวดละหานทรายขึ้นไปทาง จังหวัดสุรินทร์นะครับแล้วก็ศรีสะเกษแล้วก็อุบลราชธานีนะครับในอดีตนั้นก็เป็นพื้นที่ยึดครองของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เช่นกันนะครับแล้วก็เลาะไปทางนครพนมนะครับทางสกลนครทางหนองคายอุดรขอนแก่นพวกนี้นะครับก็มีพรรคคอมมิวนิสต์ เกิดขึ้นเยอะแยะ นะครับจากนั้นก็ นะครับเปิดแผนยุทธการปราบปรามกวาดล้างครั้งยิ่งใหญ่นะครับไม่ว่าจะไปรบที่ไหนนะครับทุกพื้นที่ทั่วไทยไม่ว่าจะเป็น ในพื้นที่กองทัพภาคที่1กองทัพภาคที่2กองทัพภาคที่3กองทัพภาคที่4จะต้องมีทหารพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัยไปร่วมแจมทุกครั้งพี่น้องทุกยุทธการ ยุทธการไหนบ้างเดี๋ยว ผมจะเล่าให้พี่น้องได้ฟังเอาเท่าที่จำได้นะครับรบช่วงแรกๆในพื้นที่ตะเข็บชายแดนอีสานตอนใต้บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีเนี่ย ยังไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะมันนานมากนะครับก็บอกตรงๆว่ามันนานจน ข้อมูลหลักฐานเอกสารเนี่ยมันหายไปหมดแล้วพี่น้องนะครับถามว่ารู้เรื่องไหมรู้เรื่องราวไหมรู้นะครับ แต่ทีนี้นะครับเราก็คือ จะ มาเล่าให้ฟังมาพูดให้ฟังเฉพาะยุทธการที่จำได้นะครับเอา ในพื้นที่เขาค้อนะครับกองกำลังฐานพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัยเนี่ยก็เคลื่อนกำลังเข้าไป สนับสนุนการรบในแผนยุทธการ ผาเมืองเผด็จศึกในช่วงต้นปีพุทธศักราช 2524 นะครับก็เคลื่อนกำลังเข้าไปจากนั้นก็เกิดการสู้รบ แล้วก็มีกำลังพลฐานพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัยพลีชีพเพื่อแผ่นดินไทยเนี่ยนะครับนับ10นายแล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีกหลายร้อยนาย ในขณะนั้นค่ายปักธงชัยเขาก็จะฝึกเขาเรียกว่ากองกำลังกระทิงแดงหรือว่าอาสาสมัครฐานพรานพิเศษเข้าไปร่วมรบในพื้นที่เขาค้อด้วยในอดีตอำเภอเขาค้อไม่มีพี่น้องนะครับเขาค้อในอดีตนั้นขึ้นกับอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับแต่การปราบปรามในช่วง ปีพุทธศักราช 2524 มันไม่จบสิ้นนะครับเขาก็เลยเปิดแผนยุทธการต่อเนื่องในแผนยุทธการผาเมืองเกรียงไกรขึ้นอีกนะครับก็ขยับไปทาง ภูทับเบิก ภูหินล่องกล้าผาชูธงนะครับออกไปทางด่านซ้ายภูขัดภูเมี่ยงออกไปทางพื้นที่ของจังหวัดเลยนะครับมีการรบต่อเนื่อง นะครับ <coughs> ส่วนในพื้นที่ภาคอีสานขณะนั้นในพื้นที่เขตงานอีสานใต้ เขตงาน205 207ในพื้นที่เสิงสางคอนบุรีปักธงชัยพวกเนี้ยแถบทับลงทับลานพวกเนี้ยเขาก็เปิดแผนยุทธการ ยุทธชัย3ขึ้นมานะครับในช่วงปีพุทธศักราช 2525 นะครับกำลังพลส่วนหนึ่งก็ไปรบในแผนยุทธการผาเมืองเผด็จศึกผาเมืองเกรียงไกรที่เขาค้อที่นาแห้วจังหวัดเลยใช่ไหมนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับก็ปราบปรามกวาดล้างผกค.หรือว่า ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในพื้นที่เขตงานอีสานใต้ นะครับภายใต้ชื่อแผนยุทธการยุทธชัย3นะครับจากนั้นนะครับก็ขยับไป นะครับขยับไป ในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับก็คือไปปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในแผนยุทธการใต้ร่มเย็นที่ 9 ก็คือไปประจวบออกไปชุมพรออกไปสุราษฎร์ธานีออกไปนครศรีธรรมราชนะครับไปที่เขาช่องช้างออกไปทางกาญจนดิษฐ์ออกไปในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็คือจังหวัดปัตตานีนราธิวาสจังหวัดยะลานะครับแถบทานตงทานโตยะหายะลาพวกนี้ฐานพรานจุดจงไข่ปักธงชัยไปหมดนั่นคือปราบปรามในช่วงปีพุทธศักราช 2525 ก็คือยุทธการ ใต้ร่มเย็นที่ 9 แล้วก็ต่อเนื่องขึ้นไปที่ยุทธการใต้ร่มเย็นครั้งที่ 11 นะครับแล้วก็ใต้ร่มเย็นครั้งที่ 15 นะครับฐานพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยเนี่ยเข้าไปปราบปรามกวาดล้างผกค.ในพื้นที่ 14 จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย3 ครั้ง นะครับก็คือยุทธการใต้ร่มเย็นที่ 9 ยุทธการใต้ร่มเย็นที่ 11 และ ยุทธการใต้ร่มเย็นที่ 15 ส่วนในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นภารกิจปราบปราม มือปืนรับจ้างแล้วก็ผู้มีอิทธิพล นะครับนั่นคือภารกิจในปีพ.ศ. 2526 กำลังฐานพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยอีกส่วนหนึ่งนะครับก็เดินทางไปปฏิบัติภารกิจปราบปรามกวาดล้างผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในแผนยุทธการสุริยะพงศ์4ในพื้นที่บ้านห้วยโกลนอำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่านก็ไปปราบผกค.ในพื้นที่ภูพยัคฆ์ทางด้านนู้น นะครับจากนั้นกลับมานะครับสถานการณ์ในบ้านเมืองนะครับมันไม่ดีขึ้นพี่น้องส่งกำลังฐานพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยเนี่ยเข้าไปปราบปรามกวาดล้างผกค.ในพื้นที่เขตงานอีสานใต้เริ่มเขาใหญ่ปักธงชัยสมัยก่อนไม่มีวังน้ำเขียวนะครับแล้วก็ไปคอนบุรีแล้วก็ไปเสิงสางอีก ใน ปีพ.ศ. 2527 กะว่า กำลาบปราบผกค.เนี่ยให้หมดสิ้นไปจาก แผ่นดินไทยให้หมดนะครับแต่ว่าจะปราบยังไงนะครับก็ปราบไม่หมดนะครับช่วงนั้นกองกำลังทหารของเวียดนามเนี่ยเขาก็เริ่มเคลื่อนกำลังเข้ามานะครับเข้ามาทางด้านตาพระยาทางด้านอรัญญประเทศนะครับ มันมี2ยุคพี่น้องอันนี้ผมเล่า ยุคที่กองกำลังทหารเวียดนามเขาเคลื่อนกำลังเข้ามาในประเทศไทยเนาะนะครับครั้งแรกนะมันเป็นเรื่องของเขมรแดงแต่เราไม่พูดถึงเราจะพูดถึงในเรื่องของทหารเวียดนาม นะครับทหารเวียดนามมันเคลื่อนเข้ามาตาพระยาอรัญญประเทศ แล้วก็กิ่งอำเภอคลองหาดแถบเขาตะงงตะงกนะครับแถบบ้านเขาดินเขาสารพีคลองไก่เทือนแถบนู้น นะครับทางตาพระยาเนี่ยนะครับแถบบ้านทับไทยบ้าน ทับเสียมนะครับบ้านโคกสูงโนนหมักมุ่นกุดผือหนองจานพวกนี้นะครับก็เคลื่อนเข้ามา ในพื้นที่อีสานใต้ก็เช่นกันนะครับเขาบุกป่านะครับปีนหน้าผาขึ้นมานะครับที่เนิน538อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์จากนั้นก็เคลื่อนขึ้น เข้ามาในพื้นที่ประเทศไทย บริเวณเทือกเขาพนมดงรักที่เป็นภูเขาเป็นเทือกเขาที่กั้นเขตแดนระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชาทหารเวียดนามเนี่ยเขาได้ลุกเข้ามาเอ้าแล้วตอนนั้นทหารเขมรเสรีเนี่ยมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงกลางพี่น้องนะครับกองกำลังทหารของเวียดนามเคลื่อนกำลังเข้าโจมตี ทหารเขมรใช่ไหมซัดกันตุ้มตามตุ้มตามจากนั้นเขมรมันก็ถอยมาอยู่หลังไทยเวียดนามก็ล่อทหารไทยล่อทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยก็ได้รับบาดเจ็บและก็เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก นะครับ แล้วก็มีการปราบปรามอย่างหนักนะครับที่เนิน538เนี่ยก็คือในช่วงปีพ.ศ. 2528 ใช่ไหมแล้วก็ที่ ยุทธการช่องบกนะครับ เริ่มในปีพ.ศ. 2529 ก่อนนะครับเขาเปิดยุทธการ D8 ขึ้นมานะครับก็ไปวางกำลังฐานพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยกำลังฐานพรานประจำถิ่นกองกำลังทหารจากกองกำลังสุรนารีนะครับวางเขาเรียกว่าคุมพื้นที่ไว้นะครับก็มีการปะทะกันปะปายปะทะกันเป็นระยะระยะผัดกันลุกผัดกันรับอยู่ตลอดพี่น้องแต่ว่าพอในช่วงปีพ.ศ. 2530 เขาก็เปิดยุทธการใหญ่นะครับก็คือ เราจะต้องปฏิบัติการกำลาบปราบทหารของเวียดนามเนี่ยให้มันออกไปจากประเทศไทยให้ได้ นะครับจากการปฏิบัติภารกิจในครั้งนั้นนะครับเขาก็เปิดแผนยุทธการ เป็นยุทธการที่ใหญ่ใหญ่มากนะครับเคลื่อนกำลังพลเข้าโจมตีพร้อมกันตั้งแต่บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็เนิน 408 ช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยนะครับก็เคลื่อนกำลังเข้าไป กำลังพลของ กองร้อยลุงนนท์นะครับก็เป็นกำลังพลหลักที่เคลื่อนกำลังขึ้นไปบนเนิน 408 ช่องบกนะครับก็จะมีกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ 940 กองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ 965 พันหนุ่มฤทธิไกรกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ 952 เฮาดงกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ 958 อินทรีเหินก็เคลื่อนกำลังเข้าไปนะครับการวิบัติภารกิจในวันดังกล่าวก็ทำให้มีพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้อง กองร้อยเดียวกับลุงนนท์ก็เสียชีวิตไปทั้งหมดเนี่ย3นายนะครับรวมทั้ง บัดดี้นะครับคู่ทุกข์คู่ยากของลุงนนท์ก็คืออาสาสมัครฐานพรานเดชเกตสันเทียเขาก็เสียชีวิตที่นั่น แล้วก็อาสาสมัครฐานพรานลือกันลิศเป็นฐานพรานรุ่นน้องแล้วก็อาสาสมัครฐานพรานพยนต์ศิริลาวันนะครับก็พลีชีพที่นั่น นะครับส่วนกองร้อยฐานพรานจู่โจม 958 นะครับก็โดนไปหลายนาย นะครับนั่นคือเรื่องราววีรกรรมของฐานพรานจากนั้นนะครับก็ไปรบที่สงครามบ้านร่มเกล้า นะครับในช่วงปลายปีพ.ศ. 2530 แล้วก็ต้นปีพ.ศ. 2531 ก็มีการสู้รบที่ บ้านร่มเกล้าอำเภอชาติการจังหวัดพิษณุโลกนะครับด้วยเหตุนี้ก็จะวกกลับมานะครับวกกลับมาหาท่าน พลตำรวจโทเรวัตอีกครั้งหนึ่งนะครับแปลว่าหมายความว่าท่านเนี่ยรู้จริงนะครับท่านรู้จริงว่าฐานพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยเนี่ยมันรบหนักมากแต่ละคนเนี่ยมันผ่านการฝึกอย่างเชี่ยวชาญชำนาญการสู้รบในผืนป่ายุทธวิธีต่างๆเนี่ยนะครับมันผ่านมาหมด นะครับแต่ว่า ถามกลับ นะครับถามกลับผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองไม่ได้ถามกลับท่านพลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษรไม่ใช่นะครับ ที่ท่านเสนอ มันก็เป็นเรื่องจริงนะครับทำไมผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองนะครับไม่ได้สนใจอาสาสมัครฐานพรานกลุ่มนี้เลยปัจจุบันนะครับอาสาสมัครฐานพรานกลุ่มนี้นะครับบางคนเนี่ยนะครับไม่มีที่พักพิงไม่มีที่ดินทำกินไม่มีที่ซุกหัวนอนมีความทุกข์ความยากมีความลำบากลำบน ทำไมไม่สร้างอาชีพให้เขา ให้เขาได้มีที่ทำกินนะครับอย่างน้อยๆให้มีที่ซุกหัวนอนนี่ก็ยังดี นะครับแต่นะครับ ไม่มีใครคิดนะครับแต่ว่าท่าน พลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษรเนี่ยท่านคิด นะครับผมนนท์นาวินก็ต้องขอขอบคุณนะครับแทนพี่น้องทหารพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัยทั้งหมดด้วยนะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆนะครับก็มีนายตำรวจ น้ำดีท่านหนึ่งนะครับยังได้พูดถึง เรื่องราววีรกรรมของทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยแม้ว่าท่านไม่สามารถจะเอ่ยชื่อนนท์นาวินได้ไม่สามารถเอ่ยชื่อพี่น้องทหารพรานท่านอื่นๆได้ท่านเอ่ยเพียงอาสาสมัครทหารพรานบัณฑิตคำศรีเมืองแต่ ท่านอาจจะมีความคุ้นเคยและรู้จักและเห็นคลิปของท่านบัณฑิตคำศรีเมืองท่านก็จำได้เพียงท่านเดียวแต่ถึงแม้ว่าจะจำได้แม้เพียงท่านเดียวแต่ว่าท่านได้เอ่ยถึงภาพรวมขนาดใหญ่ของทหารพรานตรงนี้ นะครับก็ต้องขอบคุณ ท่านพลตำรวจโทเรวัชแทน พี่น้องทหารพรานทุกท่านมาณโอกาสนี้ด้วย นะครับเดี๋ยวนะครับอีกไม่นานเดี๋ยวผมจะเดินทางไป พบท่านนะครับจะไปพบกับท่านพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรจะไปสัมภาษณ์จะไปพูดคุยและจะไปรู้ให้ได้ว่า ไอ้มือขวาทีมงานของท่านซึ่งเป็นอดีตทหารพรานคนนั้น เขาคือใครเดี๋ยวลุงนนท์จะไปติดตามไปค้นคว้าข้อมูลข่าวสารจากท่านพลตำรวจโทเรวัชมาให้พี่น้องได้รับทราบกันสำหรับคลิปนี้ลุงนนท์ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังฟังแล้วหากถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยขอบคุณครับ สวัสดีครับ